กลับแล้วครับขบวนห้าสามหก ได้ QSY ห้าสองศูนย์สามนะครับ กำลังจะผ่านเมืองพลนะครับ เอ่อสิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับมาก่อนสี่หนึ่งแปดนะครับวันนี้ สี่หนึ่งแปดเพิ่งถึงบ้านไผ่นะครับ กำลังจะเข้าเข้าบ้านไผ่นะครับสี่หนึ่งแปด ยังไงก็หนีทันถมเทครับวันนี้ ผ่านเมืองพลไปแล้วนะครับขบวนห้าสามหกนะครับ